ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาประกาศชัดว่ายังไม่ได้คุยกับบาเยิร์นเกี่ยวกับการย้ายไปคุมทีมในถิ่นอัลลิอันซ์ อารีน่าแต่อย่างใดพร้อมกับบอกว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับไลป์ซิกและยังคงเคารพต้นสังกัดอยู่นาเกิลมันน์ บอกว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้นและไม่มีการให้ข้อเสนอใดๆด้วยดังนั้นเขาเลยไม่รู้ว่าบาเยิร์นต้องการอะไรอยู่ในตอนนี้เขาเคยบอกไปแล้วว่าเขาไม่อยากสร้างสงครามกับผู้ว่าจ้างของเขาในตอนนี้และเขาก็ยังคิดแบบนั้นอยู่นอกจากนาเกิลมันน์ยังมีชื่อของอีกสี่กุนซือที่มีข่าวเชื่อมโยงอยู่กับบาเยิร์น มิวนิกซึ่งประกอบด้วยเจอเก้นคล็อป ราฟ รังนิก โจอาคิมเลิฟ และเอริกเทนฮากปรากฏอยู่ด้วย